สวัสดีค่ะ ยายปาจ้าพาเข้าครัวจ้าวันนี้ยายปาจะพามาทำหมี่กะทิอุบลเนาะนะคะ ก็ยายปาก็เตรียมเครื่องปรุงไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ ก็มีหมูสับนะคะ หมูบดนะจ๊ะนะคะปนมันเนาะครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่นะคะยายปาก็ใส่สี่ฟองนะคะ ใครจะใส่กี่ฟองก็ได้นะคะ ตามใจชอบเนาะนะคะ แล้วก็มีอ่าพริกแกงยายปาตำเองเลยจ้าถั่วลิสงนะคะยายปากระบดเองนะคะแล้วก็มีน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำตาลทรายกะทิเนาะแล้วก็มีเต้าเจี้ยวนะคะ น้ำปลานะคะ เกลือป่น ผงนัวหรือผงชูรสนะจ้าเนาะเครื่องปรุงนะคะยายปาก็ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็เปิดไฟปานกลางเนาะโอ๊ยน้ำกะทิกระเชาะนะคะยายปาก็จะใส่กะทิลงไปเนาะกะทิของยายปาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ เป็นกะทิกล่องเนาะ แล้วถึงไม่แช่ก็แข็งจ้ะ เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ก็รอกะทิละลายนะคะ ตอนนี้นะคะกะทิของยายปาก็ละลายแล้วเนาะ ยายปาก็จะพัดเนี่ยค่ะน้ำพริกแกงนะคะ ลงไปเนาะนะคะ ตอนนี้นะคะก็เริ่มหอมแล้วเนาะ ยายปาพัดไอ้น้ำพริกแกงนะคะยายปาก็จะใส่หมูสับลงไปนะคะยายปาจะใส่ครึ่งกิโลเลยนะคะ หมูสับเนาะแล้วก็พัดให้เข้ากับพริกแกงเนาะนะคะ จากนั้นยายปาก็จะใส่กะทิลงไปนะคะ เติมกะทิลงไปจ้ะ กะทิยายปาก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยเนาะนะคะรอกะทิละลายแป๊บนึง เสร็จแล้วยายปาก็จะเติมน้ำลงไปเลยนะคะยายปาก็เติมไปหนึ่งลิตรนะคะ น้ำเนี่ยนะคะยายปาก็จะเติมไปอีกหน่อยนึงนะคะ น้ำนะคะ ลิตรครึ่งนะคะของยายปาเนาะ แล้วก็รอเดือด ช่วงที่รอเดือดนะคะยายปาก็จะใส่เติมเต้าเจี้ยวลงไปเลยจ้ะ โอ้ยนะคะหนึ่งสองยายปาก็นึกว่ามันเป็นก้อนเนาะนะคะสามยายปาจะใส่ไปก่อนนะคะสามช้อนเนาะยายปาจะใส่เต้าเจี้ยวทั้งหมดสี่ช้อนจ้ะพี่น้องยายปาจะใส่น้ำปลาลงไปด้วยนะคะ สักสองช้อนเนาะ ยายปาก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ สามช้อนนะคะ แล้วก็เกลือนะคะยายปาก็จะใส่ลงไปนิดหน่อยจ้ะเนี่ยนะคะ เกลือป่น น้ำมะขามเปียกนะคะ ยายปาจะใส่ลงไปสักประมาณห้าช้อนก่อนเนาะ ยายปาก็จะเติมผงนัวลงไปเนาะนะคะ ตามใจชอบเลยจ้ะใครใส่ใครมักก็ใส่หลายเด้อจ้ะพี่น้อง พริกแกงของยายปาบ่แดงนะแต่เผ็ดเด้อพี่น้อง พริกยายปาก็เอามาจากไทยแต่แต่เป็นหยังบ่ฮู้มันบ่เผ็ดแหมยายปาก็จะเติมอ่า น้ำมะขามเปียกลงไปเห็นสักหน่อยเนาะ พอชิมแล้วมันยังบ่ไอ้นี่นะคะ ไข่ค่ะยายปาก็จะตีไข่นะคะ ยายปาก็ตีไข่แล้วเนาะยายปาก็จะเทไข่ลงไปจ้ะ แล้วก็คน เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะยายปาก็นี่ค่ะถั่วลิสงเนาะยายปาก็จะใส่ไปพี่น้อง บางคนเขาก็เอามาใส่ข้างนอกเนาะนะคะยายปาจะใส่เลยเด้อจ้ะพี่น้อง พอถ้าบดแล้วนะคะเอาข้างคืนก็บ่ได้เดี๋ยวถั่วลิสงยายปานะ มันจะมีกลิ่นเนาะเพราะมันชื้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะหมี่กะทิยายปาเนาะพี่น้อง ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ยายปาด้วยด้วยจ้าฝากช่องยายปาด้วยด้วยจ้ะเนาะนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทำกินเองง่ายๆเนาะนะคะ